FC ต้องหยุดดราม่าค่ะ จันจิตอกย้ำสัมพันธ์คบมาริโอ ทำไมยังอยู่ด้วยกันต่อได้ทั้งที่เคยยอมแพ้ อยากจบมองข้ามสเต็ปแต่งไม่แต่งคิดเรื่องมีลูกค่ะ ต้องบอกนะว่าถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์ไปแล้วก่อนหน้านี้สำหรับคู่ของพระเอกดังอย่างมาริโอและแฟนสาวจันจิจันจิรา ที่คบหากันมาอย่างยาวนานถึง สิบเอ็ด ปี แต่ยังไร้ plan แต่งงาน จนชาวเน็ตก็เชียร์ว่าให้จันจิเลิกกับมาริโอ เพราะว่าไม่ชัดเจนบ้าง ไม่อยากแต่งงานบ้าง คบไปวันๆบ้างเรียกได้ว่ากระแสข่าวก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมแรงมาก ลามไปถึงอดีตแฟนเก่าของมาริโอด้วย ว่าไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็เลิก เพราะคบไปแบบไม่มีจุดหมาย ทำให้ทางด้านของสาวจันจินะคะ ต้องออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดีย โพสต์ข้อความระบายความในใจ โดยระบุข้อความบอกว่าการคบใครนานๆเนี่ยมันต้องแต่งไหม ไม่แต่งแปลว่าไม่ใช่จริงหรอ จริงหรือไม่ก็แล้วแต่คน แต่สำหรับจันจิวันนี้นะคะ การที่จิตื่นมา มีพี่โอที่น่ารักมากๆ เป็นกำลังใจในทุกๆวัน ช่วยเหลือกันเป็นที่ปรึกษาเป็นทุกอย่างในชีวิตจิ มันแฮปปี้มาก ขอทำงานก่อนนะ เมื่อไหร่เมื่อนั้น หรือไม่มีก็แค่ไม่มีแค่นั้นเองครับ นอกจากนี้ค่ะ สาวจันจิยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่า มันเสียใจนะคะ การที่ใครก็ตามพิมพ์บอกคบนานไม่แต่งเราคงไม่ใช่ เขาคงคบเราไปวันๆ จิงง จิแค่ไม่แต่งงาน แต่ทำไมต้องรู้สึกทุกข์ใจที่มีแต่คนมาสรุปชีวิตจิแบบนี้ชาวเน็ตที่เข้าใจนะคะ ก็มองว่าเรื่องของเขาเราอย่าไปรู้ดี แบบที่โบราณบอกว่าอย่าไปปรุงก๋วยเตี๋ยวในชามคนอื่น เขาจะแต่งหรือไม่แต่งมันก็เป็นเรื่องของเขาสองคน และล่าสุดนะคะ ในช่อง YouTube เปิดร้านเหล้า จันจิก็มาอัปเดตถึงเรื่องความสัมพันธ์อีกครั้งว่า มันมีช่วงเวลาที่ยอมแพ้จริงๆ เคยเกือบจะปล่อยมือมาริโอโดยจันจิค่ะบอกว่ามันมีช่วงเวลานั้น มันมีช่วงที่ห่างกัน มันเป็นแบบช่วงเวลาที่เรายอมแพ้จริงๆ แล้วพี่โอก็รู้สึกว่าไม่เธอต้องอยู่กับฉัน พี่โอก็ง้ออยู่ เราก็เลยยังอยู่ต่อ เขาก็แสดงออกกับเราว่าเออ เขาเนี่ยก็อยากมีเราอยู่ในชีวิต แล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนเลย เขาแคร์เรามากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยพี่โอเอาเรื่องตัวเองเป็นหลัก อยากทำอะไรก็ทำไม่คิดถึงเราว่าเราชอบไหม หลังๆเราคุยกันว่าขอคนละครึ่งทาง ไปทำสิ่งที่ชอบด้วยกัน ปรับตัวเข้าหากันนานพอสมควร ตอนนี้เขาแคร์เรา เขาเป็นคนขอไม่ให้เราไป ส่วนเรื่องแต่งงานไม่นอยเลย ที่พี่โอตอบว่าไม่พร้อมเพราะคุยกันหลังบ้านแล้ว ว่าแขกเขาเนี่ยคงเยอะมาก เราก็เพื่อนเยอะต้องรับแขกมันเหนื่อยนะ ไม่ใช่สไตล์เราเลย แล้วใช้เงินเยอะเนี่ยมันแพง แต่ถ้าถามว่าอยากมีงานเล็กๆ มีงานในฝันไหม อยากจัดเล็กๆในโบสถ์เดินๆแค่นั้นจบเลยเคยถามกันและกันแล้วว่าอยากจะมีเราอยู่ในชีวิตต่อไปไหม พี่โอตอบว่าอยากมี ดังนั้นคิดแค่ปัจจุบันเลย จะอยากหาเงินกันทั้งคู่ ส่วนเรื่องลูก ในอนาคตจะอยากมีไหม เราเนี่ยก็ชอบเด็กนะ แต่กลัวจะเลี้ยงลูกตัวเองจะเป็นยังไง รอดูสถานการณ์ ถ้าโลกมันโหดร้ายเกินไปที่เราเนี่ยจะให้มีอีกหนึ่งชีวิตขึ้นมา ก็อยู่กันสองคน ตอนนี้ก็วางแผนสุขภาพคุยกันแล้วว่าถ้าพี่โออยากมีให้รีบบอกนะ จะได้จัดการถูก เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยปัญหาเยอะกว่าผู้ชาย สุขภาพพี่โอปกติ จันจิฝากไข่แล้ว ถ้าอนาคตลงตัวก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตเลย